สองถุง
อันนี้เป็นข้าวเหลือง
ผมเอาร้อยโลเออตั้งร้อยโลไปไว้ทุ่งนาเรา
โอ้อนุโมทนาสาธุกับพี่นาทีด้วยนะครับหนึ่งร้อยโลนะครับเอาไปไว้ที่โคกหนองนานะครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยชาวบ้าน
ป้าคำใสกกอกนะคะ
ข้าวทานนะครับ เป็นการซื้อข้าวช่วยชาวบ้าน
เดี๋ยวเจอ
สองถุงห้าสิบกิโลนะครับนี่ข้าวกอขอนะครับ
เดี๋ยวไว้ต่อยอดไว้เออยอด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 
พอดีตั้งใจมาเข้ามาป่าไม่ใช่ไร
ลุงพลมาอีกแล้วลุงพลมาอีกแล้วลุงพลมาอีกแล้ว
อีกเท่าไหร่
ลุงพลเพิ่มอีกอะไรหัวหน้ามาแล้วมาแล้วดูถุงใส่ตังค์หัวหน้าค่อยเป็นไงครับท่านประธานผมดูถุงใส่ตังค์ดูถุงใส่ตังค์
หนึ่งเดียวในโลก
ลุงก็จะช่วยซื้อข้าวช่วย
สวัสดีครับสวัสดีครับมา
ซื้อข้าวช่วยชาวบ้าน
นี่ครับถุงใส่ตังค์หัวหน้าค่อยเป็นไงครับคุณพี่
หนึ่งสองเก้าหก
อันนี้ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก
ครับผมเอาผมเลยหนึ่งสองเก้าหกเอาหนึ่งสามแบงค์ทอนเลยนี่เป็นไง
ขอบคุณมากเลยครับ
สี่บาท
รถรถรถตรงไหนครับรถ
กำลังมาครับรถกำลังมาพี่ชายมีปีกสองร้อยไหมมีแบงค์พันใครมีปีกสองร้อยบ้างนี่ก่อน
ร้อย
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาพี่เพิ่มมาช่วยก่อน
เป็นน้ำคันเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้หนึ่งพัน
มีแบงค์พันของพี่ทอนเนี่ย
สองเก้าหก
หนึ่งสองเก้าหกครับ
ได้เข้าชาวบ้านใช่ไหมครับ
เข้าป่าเราดิเข้าป่าโอ้ยสาธุครับ
โอ้เข้าผ้าป่าเข้าผ้าป่าเลยนะครับเนี่ย
เออ
นับเฉยๆโอ้ยหนอ
นี่บอกครับผมนี่บอกอันนี้บอกแล้วโล
เอาช่วยเอา
ร้อยแปดโลร้อยแปดกิโลแปดกิโลโอเคครับอ้าวสวยกซื้อเร็ว
เอาเก็บเก็บ
มึงล่ะเออโอ้ห้าพันโอ้
รถสองคัน
ตั้งขึ้นไปห้าพันเข้าวัดนะครับเข้าวัดนะครับ
นี่คือบุญกองข้าวนะคะ
อ่านี่ครับอ่าส่งต่อกันเลยหัวหน้าเราเปิดท้ายเดี๋ยวเขาขึ้นให้เรา
ยี่สิบบรรทุกไปแล้วนะคะ
ว่าลุงพลกับลุงพลป้าแตนนะครับ
มา
คนคนเดียวบ่
บ่แม่นท่ออันนี้บ่แม่น
บ่แม่นบ่
อันนี้
อันนี้ซื้อไปแล้วเออซื้อไปแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ร้อยโลยังไหมครับ
อืม
ป้า เปลือกไป
เดี๋ยวฟ้าเขายังไม่คิดเงิน ยังไม่คิดเงินตัวนั้นน่ะตัวนั้นคิดไปแล้ว
ข้าวที่ เป็นข้าวที่ชาวบ้าน เอามาถวายพระ
จ้ะ
แล้วก็ทาง กรรมการ ขาย เพื่อที่จะเอา
รู้จักรู้จัก
ผ้าป่า ก็ได้ซื้อ จะได้
ครับ เอ่อก็ ข้าวเปลือกนะครับเพื่อจะได้ไปอยู่ไปกินนะครับ ก็ราคากันเองนะครับกิโลละสิบสองบาทครับไม่ได้หักสิ่งเจือปนนะครับขาย ปั่นพี่น้องมาเทาไปกินนะครับสำหรับบ้านเฮาก็หลายท่านหลายคนที่ มีได้เข้าพออยู่พอกินนะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับทางคณะกรรมการ
ปกติแล้วเขาขายก็ประมาณสัก
ฝ่ายข้าวเปลือกนะครับ
สิบสี่สิบห้าบาทแล้วแต่ราคาแต่ทีนี้เขามาขายในราคา สิบสองบาท
ไม่พี่นวัด
ซื้อนี่เกือบหมด
มันนี่ข้าวเหนียวไง
สองแม่
เห็นเขาเรียกกันแบบนี้แต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็น
ไกลแม่พี่ข้างหลังเออเหมาหน้าดิ
ประมาณกี่กิโลครับ ห้าร้อย สอง นับเป็นตันตันเนี่ยตันหนึ่งสองนี่ก็ตกประมาณ สี่ร้อยกว่ากิโล สี่ร้อยกว่ากิโล
โอ้ยโอ้ย
เม็ดก็สวยเม็ดสวยมากเลยอ่ะ
เปิดก่อนเลย
เอาขึ้นเลย ซ่อมเลยต้องนะ
ตัวนี้เป็นหลัง
มามา
ลุกขึ้นเดียวตัวนั้น
ลูกกระสอบเข้าไฟเนี่ยเอาก้อนอ่อน
นี่ก็ไม่สู้เขาหู เขาหูเลยก่อน
ห้าสิบเอ็ดโล สิบกว่ากระสอบแล้วครับ ที่ชาวบ้าน มารวมกัน ที่จะ ขายเข้าขายเข้าไปวัด สุดยอดเลย
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืม ไปแล้วเนี่ย ตุ้มหนังจืดสองเดือนเดียว ขนาดมากกับปล่อยขนาด ไปเลย เดี๋ยวว่าอยู่ใต้ไป นี่ว่าลงไปแล้ว
วัดเดียวครับ เองนะ อันนี้เข้าวัดหมดเลยนะ ผู้ใหญ่บ้านไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ ผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่ถือไม้อย่างเดียวนะ เรียกแขก แต่โดนด่าในผู้ใหญ่บ้านนะโดน
ตัวนี้สี่พันเก้าร้อยยี่สิบบาท
เออทำเสียประชาชน
จะเพิ่มข้าวหรือจะเพิ่มจะทอนเงิน เพิ่มข้าวเดี๋ยวหยุด
เปียกทั้งแห้งรวมกันสมุก
โอ้ยังได้เยอะอีกนะพ่อยังไม่ครบนะเนี่ย
ที่มาอีกเลย
อะไร โอ้ย
เอาแล้ว
รถ
ให้พ่อยกสอบ
รถรถผมใส่ได้สองสองสอบสองสอบนี่ก็กินปีนึง
พ่อให้ยกทั้งรถ
ย่าขอให้เก่งมากพี่
ดีเจอกันใหม่
หน้ามาอยู่มันฝันเป็นหน้าขโมย
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม
ในเครือ
ขอบคุณค่ะ